The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law of karma.
ลูกได้เริ่มทำบุญกับวัดพระธรรมกายตั้งแต่ ยังไม่เคยรู้จักวัดเลย ในสมัยนั้น จะมีเพื่อน และลูกค้าของลูกบ้าง ของสามีบ้าง มาบอกบุญซื้อที่ดินตารางวาละ62 บาท 50 สตางค์ ลูกเริ่มทำบุญให้กับพ่อและแม่ และลูก3 คนรวม5 คน 5 ตารางวา แล้วก็ทำเพิ่มเรื่อยๆทั้งๆที่ไม่เคยมาวัดเลย เพียงแต่รู้ว่าวัดที่ประทุมคลองสาม นึกไม่ออกว่าจะมาได้อย่างไรรู้สึกว่าไกลมากก็เลยไม่เคยคิดจะมาวัด แต่จะทำบุญซื้อที่ดินทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นผ้าป่าหรือกฐิน บางครั้งก็จะมีคนมาบอกบุญชนกัน แต่ลูกก็ทำทุกครั้งด้วยความเต็มใจ ทำตามกำลังแล้วก็เริ่มชวนคนอื่นทำด้วยยังไม่เต็มใช่ไหม ทำไม่ทำบุญได้มากขึ้น โลกก็จะทำบุญซื้อที่ดินในสมัยนั้นบ่อยมากอ้าวบ่อยนี่ เพราะมีคนมาบอกบุญมากแต่นี่บอกคนเดียว บอกไม่เยอะ ส่วนมากจะเป็นเพื่อนๆกันแต่ลูกเขาไม่เคยบ่นเลยที่เขามาชวนทำบุญซื้อที่ หรือบุญกฐินพระป่าก็ตาม ลูกได้เข้ามาที่วัดประมาณปี 2527 ถึง 28 โดยครั้งแรกที่มาวัดตั้งใจเอาผ้าไตรมาถวายด้วยตัวเอง เพื่อจะได้เห็นวัดว่าเป็นอย่างไร จำได้ว่าครั้งแรกที่มาวัด พอขับรถเข้าบางขันรถก็ติด ไม่ขยับ สามีลูกก็จะบ่นตลอดทาง จะกลับก็กลับรถไม่ได้ ก็เลยเดินหน้าต่อไปจนถึงวัด ถึงวัดจนได้เลย สามีลูกหงุดหงิดมากที่ต้องขับรถมาแต่เช้า และมาตั้งแต่ไกล แถมรถยังติดมากอีกด้วย จึงบอกว่าให้รีบเข้าไปที่วัดด่วน เพื่อถวายปัจจัยรับพระไตรแล้วจะได้รีบกลับออกมา แต่กลับมาก็ติดอีกแหละ แต่หลังจากลูกชายลูกบวชสามเณรภาค ฤดูร้อนแล้ว สามีของลูกก็ได้มีโอกาสเข้าวัด แต่ก็เข้ามาครั้งสองครั้งกันนั่นเอง จนในครอบครัวลูกจะมาวัดปีละ 2-3 ครั้ง คือในวันมาฆบูชาวิสาขบูชากฐินเป็นเวลาติดต่อกันมาหลายปี สาธุ เวลามาวัดก็มาเพื่อส่งปัจจัยและรับใบอนุโมทนาบัตรกลับเท่านั้นแหละ ไม่ได้อยู่ร่วมพิธีทอดผ้าป่าและทอดกฐินตอนภาคบ่ายเลย ไม่ได้นั่งธรรมะ แต่ก็ดีใจเพราะได้มาทำบุญวันสำคัญทางศาสนา ลูกมีโอกาสได้มาวัดบ่อยขึ้น ในช่วงก่อนเททองหล่อรูปหล่อหลวงปู่สดทองคำ ซึ่งมีพระพี่เลี้ยงที่ลูกบวชเณรรุ่น 14 ท่านโทรมาที่บ้าน บอกให้สามีรับเป็นประธานกอง1 กิโล สามีลูกรีบปฏิเสธทันที ไม่กล้ารับ หลวงพี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรให้รับไว้ก่อนเถิด เดี๋ยวก็จะทำได้เอง สามีลูกก็เลยแซวท่านว่าหลวงพี่ ถ้าผมทำไม่ถึงตำรวจไม่จับนะ ในที่สุดครอบครัวลูกก็ทำถึง ทำได้สำเร็จและสามารถทำเองและชวนผู้อื่นทำด้วยเกิน1 กิโลกรัม หลังจากนั้นบุญส่งผลอัศจรรย์ทันตาเห็น เงินทองไหลมาเทมาทุกทางอย่างไม่น่าเชื่อ ช่วงนั้นครอบครัวปีติใจมากได้ชักชวนเพื่อนๆให้มาร่วมบุญถวายปัจจัยและทองคำด้วยตนเองกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ทำให้ลูกได้มาวัดบ่อยขึ้น ช่วงนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็บอกว่าจะสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ ลูกก็คิดในใจว่า เพิ่งจะทำบุญรูปหล่อทองคำหลวงปู่สด แล้วก็จะสร้างมหาธรรมกายเจดีย์และสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวองค์ละ10,000 บาทเลยเหรอ คล้ายๆว่าเราไม่เคยว่างกัน ว่างเว้นจากการสร้างบารมีเราไม่เคย เรามีเวลาจำกัด หมดโปรเจกต์นี้ก็ต้องมีโปรเจกต์ใหม่กัน เมื่อลูกได้ขึ้นสวนบัวเป็นครั้งแรกกับลูกสาวคนเล็ก วันสุดท้ายก่อนกลับมีการประวารณาสร้างองค์พระ ลูกก็ไม่กล้าส่งใบประวารณาเพราะกลัวทำไม่ได้ แต่เห็นใครๆก็ภาวนา บางคนภาวนา100องค์ บางคน 1,000 องค์ และสูงสุดภาวนาถึง 3,000 องค์ ตามสุด30องค์ ลูกก็อยู่นิ่งเฉยไม่ได้ ก็เลยเขียนภาวนา30องค์สาธุ แล้วก็ให้ลูกสาวส่งให้พระอาจารย์ พอลงมาจากสวนบัวก็เลยช่วยกันทั้งครอบครัว ได้บอกบุญและเริ่มทยอยบุญสร้างองค์พระภายนอก ไม่ทันไรก็เต็ม30องค์ก็ดีใจมาก ไม่คิดว่าจะทำได้ง่ายจัง ก็เลยภาวนาเพิ่มต่ออีก30องค์สาธุ แล้วก็ทำได้ เราและครอบครัวปิติใจมาก จึงทำหน้าที่ผู้นำบุญอย่างไม่เคยรู้สึกเหนื่อย และผลบุญส่งให้ได้สมบัติมาหลายทาง ทำให้ครอบครัวเรา ได้เป็นประธานรองสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ สร้างเสาเข็มมหาธรรมกายเจดีย์ แล้วจนกระทั่งบอกบุญองค์พระและทำกันในครอบครัวรวมแล้ว ทั้งองค์พระบนโดมองค์พระภายนอกองค์พระแกนกลาง องค์พระภายในเป็นพันองค์จ้ะ สาธุและยังได้ทำบุญอื่นทางวัดอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาเป็นประจำมากว่า20ปีแล้วสาธุ และจะสร้างบุญบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปตลอดเพื่อที่จะได้ตามติดและติดตามหลวงพ่อและหมู่คณะจนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรม คุณพ่อลูกท่านไม่ค่อยได้ทำบุญเพราะไม่ค่อยเชื่อเรื่องบุญ แต่ท่านก็เป็นคนมีเมตตาและก็ใจดี เวลาลูกทำบุญก็จะนำปัจจัยบ้างผ้าไตรบ้างชุดสังฆทานบ้างให้ท่านจบ ท่านก็จบแต่ไม่ค่อยอธิษฐาน ท่านเคยมาวัดพระธรรมกายตอนหลานชายบวชเณร กลับบ้านไป ท่านก็เล่าให้ฟังว่า ท่านนั่งสมาธิไม่ได้หรอก ตอนที่นั่งในสภาหลังคาจาก นั่งนึกถึงแต่ลูกหนี้ ว่าเมื่อไรจะมาใช้หนี้ แต่พอกลับจากวัดวันอาทิตย์วันจันทร์ลูกหนี้ซึ่งเป็นหนี้มาหลายปีก็โทรมาบอกว่าจะใช้หนี้ให้ โดยจะยกที่ดินแถวมีนบุรีให้ แต่พ่อไม่เอา ดูหัวใจท่านนะ เพราะมูลค่าที่ดินมากกว่าเงินที่เป็นหนี้ หัวใจท่านประเสริฐแท้ๆเลย พ่อบอกว่าแปลกมาก แปลกนะ นั่งสมาธินึกถึงลูกหนี้ พอกลับมาลูกหนี้ก็โทรมาว่าจะใช้หนี้ให้ พ่อก็ดีใจ แต่ถึงอย่างไรก็ไม่มาวัด ก่อนเสียชีวิตพ่อเป็นโรคถุงลมโป่งพอง ต้องเจาะคอเป็นปีๆเพราะสูบบุหรี่จัด แล้วก็ได้เสียชีวิตเมื่ออายุได้75ปี คุณแม่ของลูกท่านไม่ค่อยชอบทำบุญ แต่หลังจากที่พ่อของลูกเสียแล้ว ตอนเช้าท่านก็จะออกมาใส่บาตรพระหน้าบ้านกับลูกหลาน แม่เสียชีวิตเมื่ออายุ83ปี เพราะเป็นเนื้องอกในตับทั้งคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยชอบทำบุญทั้งคู่ คุณพ่อสามีเคยมาวัดพระธรรมกายและวัดปากน้ำและวัดสาขากับครอบครัวลูกเป็นประจำเคยบวชอุบาสกแก้วท่านมีองค์พระที่เจดีย์หลายองค์ แม้ท่านไม่มีรายได้ของท่านเอง จะได้เงินจากที่ลูกๆให้แต่ละเดือนเท่านั้น ซึ่งก็ไม่มากมาย แม้ท่านไม่มีรายได้ของท่านเองจะได้เงินจากที่ลูกๆให้แต่ละเดือนเท่านั้น ซึ่งก็ไม่มากมาย แต่ท่านจะร่วมบุญและอนุโมทนาบุญด้วยความตั้งใจและปิติทุกครั้ง ท่านจะบอกว่าดีแล้วลูก ทำไปเถอะบุญ ยิ่งทำมากก็ยิ่งได้บุญ นี่ ครั้งสุดท้ายที่มาวัด มาก่อนวันสลายร่างคุณยาย1 วัน มาดูการเตรียมงานของคุณยายและไม่นานท่านก็เกิดป่วยด้วยเส้นสมองตีบ แล้วก็นอนเฉยๆอยู่ประมาณ2 ปีเสียชีวิตเมื่ออายุ88 ปี ในวันเผาศพปรากฏเกิดตะวันแก้วคือระหว่างหลังคาโบสถ์กับเมรุ ซึ่งพระอาทิตย์กำลังตกอยู่ดีๆก็ลอยขึ้นมาเหนือโบสถ์เป็นเวลากว่า15 นาที ให้ครอบครัวลูกและกัลยาณมิตรของวัดที่มาร่วมงานได้เห็น คุณแม่สามีท่านทำงานเป็นพนักงานโรงงานยาสูบจนปลดเกษียณ เสียชีวิตเมื่ออายุ84 ปีด้วยโรคเบาหวานหัวใจและความดัน คำถาม ลูกมีบุพกรรมมาอย่างไรทำไมขณะที่ยังไม่รู้จักวัด มีคนมาบอกบุญซ้ำๆบอกบุญชนกันกับหลายคน แต่ลูกก็เต็มใจทำทุกครั้ง
สา
ทุกครั้งทุกคนเลย บุญกุศลอันใดทำให้ลูกบอกบุญได้ไม่ยากไปชวนคนมาทำบุญไม่ยาก และทำได้ทะลุเป้า ทั้งงานหล่อทองหลวงปู่ก็ทำได้เกินกว่า1 กิโลกรัม บอกบุญของพระก็ได้มากกว่าที่ตั้งเป้าเอาไว้ อานิสงส์นี้เป็นเหตุให้ลูกได้ทรัพย์สมบัติมาจากหลายทางจนทำให้ลูกได้สร้างบุญทุกๆบุญใช่ไหมเจ้าคะ เธอถามนำไปเรียบร้อยแล้ว อานิสงส์ที่ลูกและครอบครัวจะได้รับในการทุ่มเททำหน้าที่ผู้นำบุญและตั้งใจทำบุญอย่างเต็มที่มาโดยตลอด โดยเฉพาะในยุคหล่อรูปหล่อหลวงปู่สดและสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว จะทำให้ครอบครัวของลูกทุกคนมีโอกาสได้เข้าถึงพระธรรมกาย ไหมคะ ลูกอยู่ในฝ่ายขายโฆษณาต้องขายโฆษณากับบริษัทเหล้า เบียร์บุหรี่ลูกจะมีวิบากกรรมหรือไม่คะ มีจ้ะ ลูกเคยกราบเรียนถามหลวงพี่รูปหนึ่งท่านบอกว่าภพชาติต่อไปจะมีคนใกล้ชิดเป็นคนที่ติดเหล้าสูบบุหรี่ และลูกจะแก้ไขได้อย่างไร จึงไม่ต้องมาพัวพันกับสิ่งเหล่านี้ แต่หลังจากฟังฝันในฝันแล้วลูกก็หลีกเลี่ยงโดยไม่ยอมรับโฆษณาสินค้าเหล่านี้มาประมาณ2 ปีกว่าแล้วค่ะ บุพกรรมใดทำให้คุณพ่อเป็นโรคถุงลมโป่งพองและแม่เป็นเนื้องอกในตับ ตอนนี้ท่านทั้งสองอยู่ภพภูมิใด บุญที่ลูกหลานที่ไปให้ท่านท่านได้รับหรือไม่ และควรทำบุญอะไรไปให้ท่านทั้งสองจึงจะได้รับบุญมากที่สุด ตอนที่คุณแม่ลูกเสียชีวิตไปแล้ว10 กว่าวันมีผู้ที่มานั่งปฏิบัติธรรมที่บ้านลูก เห็นคุณแม่แต่งชุดที่เคยใส่อยู่บ้านมามองที่หน้าบ้านลูกและเดินอยู่แถวหน้าบ้านลูก แล้วก็บอกว่าเขาเห็นคุณแม่ด้วยตาเนื้อไม่ทราบเป็นจริงหรือไม่คะ ตอนนี้คุณพ่อสามีและคุณแม่สามีอยู่ภพภูมิใด ได้รับบุญที่ลูกหลานอุทิศ ไปให้หรือไม่ ควรจะทำบุญอะไรให้ท่านอีกท่านถึงจะได้รับบุญมากเพราะเหตุใด แต่วันเผาศพของพ่อสามีจึงเกิดตะวันแก้วได้คะ ลูกและสามีเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา
ี
ลูกแม้ยังไม่รู้จักวัด แต่มีคนมาบอกบุญชนกันหลายคน ลูกก็ยังทำเพราะ ลูกเนี่ย เป็นคนมีพื้นฐานใจบุญ ได้สั่งสมบุญในพระพุทธศาสนามาก็หลายชาติ แล้วก็เคยทำบุญกับหมู่คณะมาด้วยจ้า ลูกบอกบุญหรือชวนคนทำบุญได้ไม่ยาก แล้วก็ทะลุเป้าทั้งงานหล่อหลวงปู่ด้วยทองคำและชวนคนสร้างพระธรรมกายประจำตัวเพราะ ลูกนะมีบุญเก่าที่ได้ชักชวนคนทำความดีและทำด้วยตัวเองด้วย จึงทำให้ มีบารมีหรือเป็นบารมีในการ ชักชวนคนทำบุญได้ไม่ยากเพราะมีเชื้อเก่ามีบุญเก่าอยู่แล้ว ในการทำหน้าที่ตรงนี้ และในสองนี้จึงทำให้ลูกได้ทรัพย์สมบัติมาจากหลายทิศหลายทาง และสามารถทำได้ทุกบุญด้วยจ้า อานิสงส์ที่ลูกและครอบครัวได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจในการทำหน้าที่ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร ได้ชักชวนให้คนทำบุญทุกบุญ เช่น บุญหล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยทองคำและชวนให้คนสร้างพระธรรมกายประจำตัวเป็นจำนวนมาก ก็จะทำให้ลูกและครอบครัวมีบุญที่จะเข้าถึงพระธรรมกายได้ แต่ลูกและครอบครัวก็ให้โอกาสตัวเองนั่งสมาธิทุกวันโดยไม่ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว แล้วก็ต้องทำถูกหลักวิชาด้วย อีกทั้งจะมีสายบุญเชื่อมโยงกับพระเดชพระคุณหลวงปู่และหมู่คณะจ้ะ จะสมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย ติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้าด้วยจ้า ลูกอยู่ในฝ่ายขายโฆษณา ได้ขายโฆษณาบริษัทเหล้าเบียร์บุหรี่ ก็จะมีวิบากกรรมตามที่พระอาจารย์ท่านบอกละจ้ะคือ จะทำให้มีเชื้อที่จะทำให้มีสมาชิกครอบครัวหรือหมู่ญาติ ติดเหล้าเบียร์บุหรี่ จนบางครั้งก็ต้องมาดูแลรับผิดชอบคนเหล่านี้ หรือไม่ ก็จะต้องไม่สบายใจจากบุคคลเหล่านี้ต่อไป ดังนั้นการที่ลูกเลิกได้ก็เป็นสิ่งที่ดีน่าอนุโมทนานะจ๊ะ ดังนั้นลูกก็จะต้องไม่ไปรับโฆษณา ในแวดวงดังกล่าวอีก และลืมทุกสิ่งไปให้หมดนะจ๊ะ ที่ผิดพลาดเนี่ย เมื่อทำบุญทุกบุญแล้วก็ให้อธิษฐานจิต อย่าได้ไปข้องเกี่ยวกับพวกเหล่านี้อีก แล้วก็ให้พ้นจากวิบากกรรมนี้ด้วย จะไปเกิดในภพชาติใดก็ตาม ขออย่าให้สมาชิกในครอบครัวติดเหล้าเบียร์บุหรี่ เหล่านี้เป็นต้นจ้ะให้อธิษฐานอย่างนี้นะจ๊ะ คุณพ่อเป็นโรคถุงลมโป่งพอง ก็เพราะการสูบบุหรี่ในปัจจุบันเป็นหลัก ส่วนคุณแม่เป็นเนื้องอกในตับเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งอดีตและปัจจุบัน คุณพ่อคุณแม่ ตายแล้ว ช่วงแรกก็ไปเป็นภูมิเทวาในระดับปานกลาง อยู่ใกล้ๆกันในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง เพราะความรักและผูกพันอยากจะไปอยู่ใกล้ๆกันจ้ะ บุญที่ลูกอุทิศไปให้ท่านเรื่อยๆ ก็ ทำให้ท่านเป็นภูมิเทวาชั้นดีขึ้นมาอีก เพราะความเข้าใจเรื่องบุญของท่าน มีอยู่ระดับหนึ่งเท่านั้นจึงมาตรงนี้จ้ะ ลูกก็ต้องนำทำบุญทุกบุญแล้วก็อุทิศไปให้ท่านอีกเรื่อยๆ ก็จะยิ่งทำให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้นไปกว่านี้อีกจ้า คุณแม่มีบุญมากกว่าคุณพ่อหน่อยนึง แล้วก็มีความรักและผูกพันกับคุณพ่ออยากจะไปอยู่ด้วยกัน จึงทำให้วิมานของคุณแม่ใหญ่กว่าของคุณพ่อแต่อยู่ติดกันจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ จะรักกันปานไหนก็อยู่ได้ตามกำลังบุญ ทำมาน้อยก็มีวิมานเล็ก ทำมามากก็มีวิมานใหญ่ รักและผูกพันก็ไปอยู่ใกล้กันไปอยู่ติดกัน นี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษา ส่วนคนที่มาปฏิบัติธรรมที่บ้านได้เล่าให้ลูกฟังว่าเห็นคุณแม่ลูก นั้นก็อย่าไปสนใจเลย ให้ทำบุญให้มากๆและอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆเถอะจ้า เพราะสิ่งที่เขาเห็นนั้นก็เห็นจริงแต่สิ่งที่เห็นมันไม่จริง คุณพ่อสามีกับคุณแม่สามีตายแล้วไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาของชั้นดาวดึงส์เฟส3มีวิมานติดกันจ้า เพราะบุญที่ทำกับหมู่คณะและพระพุทธศาสนา ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จึงทำให้ท่านมีสุภา มีสภาพที่ดีขึ้น ให้ทำบุญทุกบุญแล้วอุทิศไปให้ท่านอีกจ้า สิ่งที่เห็นในวันเผาศพพ่อสามีก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเท่านั้นเลยจ้า ลูกและสามีก็เป็นกองเสบียงหมู่คณะมา โดยทำเองและก็ชวนคนอื่นทำด้วยอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆให้ทำต่อไปจนกว่าจะหมดอายุไข และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ละจ้า นี่แหละถึงจะดุสิตบุรีนี่
ที่อยากรู้แล้วเธอรู้จริงบ้างไหม ที่อยากเห็นแล้วเธอเห็นจริงบ้างไหม มีคำถามต้องมากมายเธอต้องการจะถามใครเธอรู้ไหม มีใครให้คำตอบ ที่เคยถามทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อย่างนั้นทำไมถึงเป็นแบบนี้ความเป็นจริงต้องมากมายเธอต้องการก็เห็นได้เธอรู้ไหม ที่นี่มีคำตอบ ที่ DMC DMC ช่องนี้ช่องเดียวสิ่งใดไม่เคยรู้สิ่งใดไม่เคยเห็นจะบอกให้รู้ที่ DMC ช่องนี้ ความจริงที่เห็นได้ด้วยสายตา เธอจะรู้ว่าเธอต้องไปทางไหน และจะรู้ว่าเธอต้องทำอย่างไร วันเวลายิ่งหมุนไปเธอควรทำความเข้าใจเมื่อเธอต้องใช้ เธอจะรู้วิธี ที่ DMC DMC ช่องนี้ช่องเดียวสิ่งใดไม่เคยรู้สิ่งใดไม่เคยเห็นจะบอกให้รู้ที่ DMC ช่องนี้ ความจริงที่เห็นได้ด้วยสายตา
สวรรค์มีจริงไหมนรกอยู่ตรงไหน
ความจริงที่เห็นได้ด้วยสายตาเพื่ออะไรตายแล้วจะไปไหน DMC ช่องนี้ช่องเดียว
เอาเรามาดูภาพกันจ้ะ ลูก แม้ยังไม่รู้จักวัด แต่มีคนมาบอกบุญชวนกันหลายคนลูกก็ยังทำ เพราะลูกเป็นคนมีพื้นฐานใจบุญ ได้สั่งสมบุญในพระพุทธศาสนา และหมู่คณะมาหลายชาติแล้วจ้า ลูกบอกบุญได้ไม่ยากและทะลุเป้า เพราะมีบุญที่ได้เคยชักชวนคนทำความดีแล้วก็ทำด้วยตัวเองด้วย จึงทำให้มีบารมีในการชักชวนคนทำบุญไม่ยาก และอานิสงส์นี้จึงทำให้ลูกได้ทรัพย์สมบัติมาจากหลายๆทาง และสามารถทำบุญได้ทุกบุญ อานิสงส์ที่ลูกและครอบครัว ได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจในการทำหน้าที่ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร ได้ชักชวนให้คนทำบุญทุกบุญเช่นบุญหล่อรูปเหมือน พระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยทองคำและชวนคนได้สร้างพระธรรมกายประจำตัวเป็นจำนวนมาก จะทำให้ลูกและครอบครัวมีบุญที่จะเข้าถึงพระธรรมกายได้ ถ้าลูกและครอบครัวให้โอกาสตัวเองนั่งสมาธิทุกวันโดยไม่ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวอีกทั้งทำถูกหลักวิชา ทั้งจะมีสายบุญเชื่อมโยงพระเดชพระคุณหลวงปู่และหมู่คณะ แล้วก็จะมีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติเป็นต้น ติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้า ลูกจะฝ่ายขายโฆษณาได้ขายโฆษณาบริษัทเหล้าเบียร์บุหรี่ จะมีวิบากกรรมคือมีเชื้อที่จะทำให้มีสมาชิกครอบครัวหรือหมู่คณะ ติดเหล้าเบียร์บุหรี่จนบางครั้งต้องมาดูแลรับผิดชอบคนเหล่านี้หรือไม่ก็ไม่สบายใจจากบุคคลเหล่านี้ ต่อไป ดังนั้นการที่ลูกเลิกได้ก็เป็นสิ่งที่ดีน่าอนุโมทนา ลูกจะต้องไม่ไปรับโฆษณาในแวดวงดังกล่าวอีกและลืมทุกสิ่งไปให้หมดจ้า เมื่อทำบุญทุกบุญให้อธิษฐานจิตว่า จะได้ไปข้องเกี่ยวกับพวกเหล่านี้อีกและพ้นจากวิบากกรรมนี้ จะเกิดไปในภพชาติใดขออย่าให้สมาชิกในครอบครัวติดเหล้าเบียร์บุหรี่เหล่านี้เป็นต้น คุณพ่อเป็นโรคถุงลมโป่งพองเพราะกรรมสูบบุหรี่ในปัจจุบันเป็นหลัก ส่วนคุณแม่เป็นเนื้องอกในตับเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งอดีตและปัจจุบัน คุณพ่อแม่ตายแล้วช่วงแรกก็ไปเป็นภูมิเทวาในระดับปานกลาง อยู่ใกล้ๆกันในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่งเพราะความผูกพันอยากจะไปอยู่ใกล้กัน บุญที่ลูกอุทิศไปให้เรื่อยๆทำให้ท่านเป็นภูมิเทวาชั้นดีขึ้นมาอีก เพราะความเข้าใจเรื่องบุญของท่านมีอยู่ในระดับหนึ่ง ลูกต้องทำบุญทุกบุญแล้วอุทิศไปให้ท่านอีกเรื่อยๆก็จะยิ่งทำให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้นไปกว่านี้อีก คุณแม่มีบุญมากกว่าคุณพ่อหน่อยหนึ่ง และก็มีความรักและผูกพันกับคุณพ่ออยากไปอยู่ด้วยกัน จึงทำให้วิมานของคุณแม่ใหญ่กว่าคุณพ่อแต่อยู่ติดกัน ส่วนคนที่เข้ามาปฏิบัติธรรมที่บ้านได้เล่าให้ลูกฟังว่าเห็นคุณแม่ของลูกก็อย่า ของลูกนั้นก็อย่าไปสนใจเลยนะจ๊ะ ให้ทำบุญให้มากๆแล้วอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆกันแล้วกันจ้า คุณพ่อสามีกับคุณแม่สามีตายแล้วไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาของชั้นดาวดึงส์เฟส3มีวิมานติดกัน เพราะบุญที่ทำกับหมู่คณะและพระพุทธศาสนา ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จึงทำให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้น ให้ทำบุญทุกบุญแล้วก็อุทิศไปให้ท่านอีก สิ่งที่เห็นในวันเผาศพพ่อสามีก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเท่านั้น ลูกและสามีเป็นกองเสบียงหมู่คณะ ของหมู่คณะมาโดยทำเองและชวนคนอื่นทำด้วยอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆให้ทำต่อไป จนกว่าจะหมดอายุขัยและอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.